สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นุ้ยก็พาพ่อแม่พี่น้องออกต่างจังหวัดเด้อค่ะ ออกมาเที่ยวเมืองกาญจน์ค่ะ ตอนนี้ก็พักกินข้าวกันค่ะ กำลังสิไปเบิ่งที่พักค่ะ เพราะว่าทริปนี้ออกมาต่างจังหวัดบ่ได้ใช้จ่ายหยังค่ะ เจ้านายเพิ่นออกทุนให้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งที่พักนอกสถานที่ให้เพิ่นแหน่ว่าซั่น เพิ่นบ่ว่างค่ะ ก็เลยไปเบิ่ง มาเบิ่งให้เพิ่นค่ะ ก็งามบ่ค่ะ แนมไปนั่นสะพานนั่นรถไฟเด้อค่ะ สะพานรถไฟสำหรับพานักท่องเที่ยวออกมานี่แหละค่ะ มาทานอาหารอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แม่น้ำแควตรงนี้แหละค่ะ อยากจะบอกว่าวิวงามอีหลีค่ะ วิวจริงๆ แล้วบ่ได้คือในโทรศัพท์เด้อค่ะ บ่ได้คืออยู่ในคลิปเฮาค่ะ วิวจริงๆ นี่ โอ้โห แบบงาม แบบอากาศเย็น แนมมันคือแดดจั่งซี้ แต่บ่ฮ้อนค่ะ อากาศเย็น อากาศกำลังเย็นพอดีเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอชมรถไฟเนาะค่ะ เพิ่นสิพานักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ มาทานอาหารอยู่ฝั่งทางที่นุ้ยให้น้องถ่ายคลิปให้นี่แหละค่ะ เห็นบ่ค่ะ กำลังเคลื่อนตัวมาแล้วค่ะ ขบวนก็มีประมาณสองสามตู้นี่ละมั้งค่ะ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นก็ขับบ่ไวค่ะ เพราะว่าขับหลบพนักงาน เอ้ย ขับหลบ โทษนะคะ ขับหลบนักท่องเที่ยวค่ะ ที่เขาเจ้ายืนถ่ายรูปอยู่บนสะพานนะคะ เพิ่นก็ค่อยๆ ขับ ค่อยๆ ขับมาเลย นี่ค่ะ ก็ตัดภาพมาอีกทีก็นี่แหละค่ะ มาเบิ่งหม่องพักค่ะ รีสอร์ทค่ะ เจ้านายเพิ่นก็จองไว้เป็นห้องเป็นห้องไว้ให้พนักงานค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ เขียวงาม มีแต่ภูเขาล้อมรอบค่ะ พู้นนะคะ เห็นบ่ค่ะ อันนุ้ยก็บ่ได้รีวิวในห้องเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่านุ้ยเอาไว้ถ้ารีวิวตอนเจ้านายเพิ่นพาไปเที่ยวช่วงปีใหม่พู้นล่ะค่ะ ตัดภาพมาอีกก็เทื่อหนึ่งก็ตอนกลางคืนค่ะ เพิ่นก็มีจอหนังให้ หนังกลางแปลงค่ะ แต่ว่าพิเศษแน่ บ่ได้ปูสาดนั่ง พิเศษแน่ก็นั่งโต๊ะค่ะ ทานอาหาร ทานอิหยังก็เบิ่งหนังไปนำค่ะ พู้นนะคะ งามงาม อากาศเย็นเย็น เย็นสบายมากเลยค่ะ ตอนกลางคืน มาพักนี่บ่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ นอนแบบสบายเลยค่ะ ค่ะ เห็นจอหนังแบบนี้แล้วคือเห็นสมัยก่อนค่ะ หนังกลางแปลงค่ะ ตัดภาพมาอีกเทื่อก็ตอนเช้าค่ะ พุ้นค่ะ จะเดินทางกลับบ้านแล้วก็เลยออกมาถ่ายวิวตอนเช้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามอีหลีค่ะ แบบภาพจริงๆ บ่ได้อยู่ในคลิปนี่แบบสวยมากเลยค่ะ ค่ะ แบบ โอ้ อยากให้พี่น้องได้เห็นค่ะ อันนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วเด้อค่ะ รถไฟก็แล่นเร็วค่ะ และถ้าแล่นออกจากสะพานมา